สำหรับเธอคนนี้ค่ะ สมกับฉายาอิงฟ้ามหาชนจริงๆนะคะ เพราะว่าไม่ปล่อยให้มวลชนรอเก้อแน่นอนค่ะ อิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 นะคะ เขาออกมาเผยเลขที่ชอบ ประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2565 นี้แล้วค่ะ หลายๆคนนะคะ เชื่อเลยว่ารอคอยเลขเด็ดแม่อิงฟ้าค่ะ หลังจากที่มีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมานะคะ 16 สิงหา 2565 อิงฟ้าวราหะค่ะ ได้พาแฟนคลับเฮลั่นเลยนะคะ ซึ่งเธอเองเนี่ยได้มีการบอกใบ้เลขเด็ดค่ะ ออกตรงเป๊ะๆตามที่เธอบอกเลยนะคะ เจ้าตัวเนี่ยตอนนั้นเหมือนเผยในไลฟ์บอกว่ามีความรู้สึกจะออก 42 แล้วผลปรากฏว่าในงวดที่ผ่านมาค่ะ มีคนไปซื้อตาม แล้วรางวัลเลขท้ายมันออกมา 2 ตัวได้เลข 42 จริงๆ ตรงๆ ไม่ต้องกลับเลยคุณผู้ชมค่ะ ทีนี้นะคะต้องบอกว่าล่าสุดเธอก็กลายเป็นเจ้าแม่ใบ้หวยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มีคนขึ้นแท่นให้เลย หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนาะ ชอบให้คอหวยแบบว่าเล่นเดากันไปต่างๆนานาแล้วดันถูกแบบตรงๆเลยค่ะ รอบนี้เอาอีกค่ะ เจ้าแม่อิงฟ้านะคะเขาก็ออกมาบอกใบ้เลขเด็ดงวดวันที่ 1 กันยา 2565 บอกเลยว่างวดนี้ค่ะ เลข 2 ตัวที่ชอบอิงฟ้าเขาบอกว่าชอบเลข 95 ติดไว้ก่อนเลยนะ แล้วก็ชอบเลข 8 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเล่นอย่างมีสติไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ว่า2ตัวที่ชอบก็คือ 95 เอาติดไว้ก่อนเลยนะ ชอบเลข8เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเล่นกันอย่างมีสติ
เนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่มีแค่เลข 95 เท่านั้นนะคะ เขาก็ยังมีให้เลขอีกเหมือนกันเป็นเลข 8131 แล้วก็ 84 ด้วยค่ะ เอาเป็นว่าใครเล็งเลขไหนไว้บ้างก็ขอให้ลูกเพจ TNews ทุกคนเนี่ยถูกหวยกันทั่วหน้าเฮงๆปังๆสมดั่งใจหวังนะคะ และนี่ก็คือข่าวไว TNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม